สวัสดีค่ะ จากช่องปลายฟ้า channel นะคะ วันนี้เราจะมาแยกขยายพันธุ์ต้น ตระกูลอโกดิมานะคะ หรือกาญจนานะคะ หรือที่เรียกว่ากาญจนานะคะ อันนี้ก็จะเป็น อัญมณีนะคะ อัญมณีสามสีนะคะ เราก็จะมา เราก็จะมาแยกกระถางนะคะ ได้สามหน่อนะคะเพื่อนๆ การเลี้ยงดูก็ก็ง่ายนะคะ ก็ ถ้า สีของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าสีเขาแจ่มกว่านี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นไม้มงคลนะคะ ไม้มงคลอัญมณีสามสีนะคะ ตอนนี้ก็ราคาแพงมากนะคะ ต้นนี้นะคะ ถ้าปลูกฟอร์มกอใหญ่ๆก็จะสวยมากเลยนะคะ อันนี้เราจะขยายนะคะ ขยายไว้จำหน่ายนะคะ เอาไว้จำหน่ายเพื่อนๆก่อนนะคะ นะคะ ก็ เขาก็จะชอบแสงแดดลำไรนะคะ ชอบอยู่ในแสงแดดลำไรหรือ ชายคานะคะ ก็ เหมาะกับ การตั้งโชว์ในร้านอาหารนะคะ แล้วก็ร้านกาแฟนะ ร้านเสริมสวยอย่างนี้ได้นะคะเพื่อนๆนะคะ ก็ จะเป็นมงคลนะคะ อัญมณีสามสีก็จะหายากหน่อยนะคะ พันธุ์นี้ก็ ก็จะ หายากนิดนึงนะคะ เขาไม่ค่อยแตกหน่อให้นะคะ ไม่ค่อยแตกหน่อให้ อันนี้เรามาจะเราจะมาขยายพันธุ์นะคะ ได้ได้สามกระถางเลยนะคะเพื่อนๆ ววิธีปลูกก็ ดินก็เหมือนเดิมนะคะ ผสมใบก้ามปูมูลงัวนะคะ แล้วก็ขุยมะพร้าวนะคะ ขุยมะพร้าวแล้วก็มะพร้าวสับนะคะ ก็ ไปดูวิธีการ การแยกหน่อกันเลยค่ะ อันนี้ดินเราก็ผสมไว้แล้วนะคะ ดินก็เหลือจาก การปลูกมหามงคล ครั้งที่แล้วเนาะ มีสามกระถางไม่รู้จะพอไหมเนาะ ถ้าไม่พอเราก็ต้องผสมใหม่อีก อัญมณีสามสีนะคะ อันนี้ราคาแพงนะคะ ราคาสูงเหมือนกันนะ โอ้อันนี้แกะออกมาง่ายเลยนะคะ เพราะว่าดินเราผสมเองเนาะ เนี่ย นะคะ เราจะขยาย ขยายจำนวนนะคะ ขยายจำนวนได้ ได้สามกระถางนะคะ เนี่ย อันนี้เขาจะถ้าเขาใช้ดินผสมแบบ มูลมูลมูลวัวนะคะ แล้วก็ใบก้ามปูนะคะ ดูรากของเขานะคะ จะอวบมากนะคะ เนี่ย รากอวบมากเลย เราก็จะตัดอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เราก็จะเอาใหม่เลยนะคะ อันนี้เราก็ ตัดตรงนี้เลย เดี๋ยวอันนี้เราก็ ใส่ดินให้เขาแตกใหม่นะ รากนี่เราไม่ทิ้งนะ ใส่ดินให้เขาแตกใหม่ ตัดนี่เลยค่ะ นี่หน่อแตกตรงนี้แล้วนะ เราก็มา เทด้วยทาด้วยปูนนะคะ ปูนแดง เพื่อทากันเชื้อรานะคะ เขาไม่ค่อยจะแตกหน่อนะคะ พันธุ์นี้นะคะ ก็ราคาจะสูงหน่อย ว่าจะไม่ให้มือเปื้อนนะ มันก็อดเปื้อนไม่ได้นะ ใส่ขุยมะพร้าวเลยค่ะ ลอง ก้นกระถาง พอเราชำเสร็จเรายังไม่ต้องรดน้ำนะคะ เพราะว่า มันก็ชื้นอยู่แล้วเนาะ ดินมันก็ชื้นอยู่แล้ว อีกสักวันรุ่งขึ้นค่อยรดน้ำนะคะ นี่ก็ หมาดแล้วเนาะปูน ถ้าอบเขาจะสวยมากเลยนะคะ เพื่อน เอาไปอบใบเขาจะสวย ก็ได้แล้วนะคะสามกระถาง อันนี้ก็เรา เราจะปลูกไว้เผื่อเขาจะแตกขึ้นมาอีกเนาะ ตรงไหนมีแผลก็ ทาปูนไปเลยค่ะ ดินพอไหมเนาะ นี่เราจะไว้ในร่มก่อนนะคะเพื่อนๆ อันนี้น่ากลัว ถ่ายต้นไม้ให้ดูพลางๆก่อนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปดูเราที่เราผสม ทำจุลินทรีย์ไว้ จุลินทรีย์นะคะทำตามในเน็ตนะคะ ทำตามในใน ใน YouTube เนาะ ก็โอ้โห เป็นเดือนนะคะเป็นเดือนกว่า กว่าจะแดงได้นะคะเป็นเดือนเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆต้นไม้ ที่ปลายฟ้าชำไว้นะคะ ก็ ใครสนใจก็ จำหน่ายด้วยนะคะเพื่อนๆจำหน่ายด้วยนะคะอันนี้แสงเงินแสงทองนะคะมีหลายหลายกระถางเลยนะคะแล้วก็ออมชมพูนะคะยังยังเล็กอยู่นะคะ นะคะ นี่ก็กวักมหามงคลที่เราแยกไว้เมื่อคลิปที่แล้วเนาะ เดี๋ยวไปดูไอ้จุลินทรีย์ที่ผสมไว้นะคะ แต่ยังไม่ได้เอามาใช้นะคะ นี่นะคะ จุลินทรีย์นะคะ ก็หลายขวดเลยนะคะ มันมันไม่เป็นมันไม่แดงให้นะคะ ขวดนี้นะคะ ขวดนี้แดงนะคะ ก็ ก็ภูมิใจนะคะว่าเออมันคงเสียแล้วแหละ ก็ปล่อย ก็ปล่อยไว้ในขวดตากแดดไว้อย่างนี้ อ้าว มันเริ่มมีสีชมพูมานะคะ นี่เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ย เริ่มมีสีชมพูมาแล้วมันก็จะแดงนะคะ แดงแล้วพอดีช่วงนี้ฝนตกเยอะเนาะ ฝนตกบ่อย ครึ้มบ่อย ไม่ค่อยมีแดดนะคะ ก็แดงได้สองขวดไม่รู้ขวดนี้จะแดงหรือเปล่านะ จะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ ขวดนี้ โห เป็นเดือนกว่านะคะ กว่าจะได้นะคะ จุลินทรีย์นะคะ ก็ประสบความสำเร็จนะคะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโกศล โกศลนะคะ โอ้ ถูกแดดแล้วสวยอ่ะ สีสวยนะคะ สีสวยมากนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ฝากช่องปลายฟ้า channel ด้วยนะคะ เข้ามาดูแล้วกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ